สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดาราสาวเคลื่อนไหวฟาดๆชวนแผ่เมตตาหลังบิ๊กตู่ได้อยู่ต่อหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังไม่สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ล่าสุดโฟกัส จีระกุลโพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์พร้อมข้อความสุดเจ็บจี๊ดว่าขอแสดงความยินดีกับคนที่มองเผด็จการเป็นประชาธิปไตยด้วยนะคะเรามารอดูนายกทำประเทศชาติเจริญรุ่งริ่งไปด้วยกันอีกสักสามชาติเถอะค่ะมาสวดมนต์แผ่เมตตาพร้อมๆกันเริ่ม แฮชแท็ก อยากแป้นแลนอยู่นานๆก็ต้องมาจากการเลือกตั้งเนาะ แฮชแท็ก เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ